เฟอบชูเพลเฟอร์บีเฟอร์บีเฟอร์บีอ้าหลวงข้าเฟอร์บี่พูดหนูเว้ยเฟอร์บีเฟอร์บีเฟอร์บีเฟอบี ทูเพย์หรือโอมช้อนเข้าไปสิไม่เอาไม่โอมช้อนนะมาเนี่มาลูกมามาเนี่ลูกมามาแล้วขอขอได้เปล่า โอ้เก่งขอโอ้ขอจะขอมาอันนึงมาชนกันชนกันกิ้งกิ้งกิ้งอ่าปะปะปเก่งเก่งไหนวะจีฟอร์บี้ฟอร์บี้อยู่ไหนไปหาฟอร์บี้เด้ไปหาพี่ฟอร์บี้หาพี่เบยก่อนพี่ฟอร์บี้สนใจมากมายนะลูกนะตอนนี้นะ ดูซิพิมเพิ่นลมากองแล้วมัง้งมาผนใคนใคซนนคับมัน,นี่ลงมามาหาพ่อมามามนองข้าวมามนองข้าวจ๋ามันนี่อุ่ยยตัวนั้นกัดนะออก,กัดนะเอาอก,กัดนะเฟอร์บี้ <c oughs> play play เฟอร์บี้รวงข้าวรวงข้าวจ๋าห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 รวงข้าจวจ๋าจไม่จ๋าเลยนะนีนไนะไ่ไม่จ๋าเลยนะจ๋ายังเดี๋ยวจ๋าพ่อฟังนะจ๋า ไปเที่ยวเว้ยไปเที่ยวเว้ยไม่จ๋าไปเที่ยวนะรวงข้าจ๋า นี่จ๋าที่ทับททศัพท์จ๋าพ่อเล่ไม่จ๋าเลยนะโอมนะลูกนะดวงข้าจ๋าดวงข้าจ๋าดวงข้าจ๋าจะใสจะหายคะกลัวาหายเหมือนกันละอาจังเลยะกลัวเดี๋ยวคนนั้นคนนีุ้ไปอย่าใส่นะารเขาตกนี่าเก่อนเราใเฟอร์บี้ทูเพลย์ทูเพล เฟอร์บี้เฟอร์บี้โอ้ยเฟอร์บี้ก็เหมือนกันอย่านะกลัวแล้วนะตีมันตีมันตีมันโอ้โโอ้ตรงนั้นกัดนะ,อ,ะนอ่ะกระต่ายกัดไปไหนวะกระต่ายกัดมากัดผงข้าเลยวะวิ่งวิ่งวิ่งนี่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 นนป้อนพี่เจบี้ป้อนป้อนฆ่าเฟอร์บี้ยัง ป้อนข้าวพี ode, พ่แบี้ป้อนข้าวยังใส่ป้อนข้าวไปไปป้อนข้าวเฟอเบอร์ไปป้อนใส่ปากเลยป้อนใส่ปากเลยไม่ใช่ละวเดี๋ยวไปบายยังไงลูกบ๊ายบายปไปข้าวป้อนข้าวเฟอร์เบี้ยหนเว้ยป้อนข้าวเฟอร์เบี้ยไปไหนเนี่ยขอละวขอละวบายบายอย่างไปบายยังบ๊ายบายถึงจบเด้อส่งจบไหนลามให้พ่อดูได้ลามไง นอยน่อยหลวงพ่อน no no ี่ไม่เอาอะไรเลยนะฮะนี่อย่าไปเหยียบนะเดี๋ยวก็เล่นของล้มกันพอดีกระต่ายกัดเลยกระต่ายกัดนั่นเลยอุ๊หกัดแล้วกัดกับมือนะไหนๆล่ำไหนล่ำไหนล่ำไงนอยนอยนอยหลวงพ้าไหนป้อนก้อนข้าวฟอร์บี้ไหนไหนป้อนข้าวไงป้อน ป้อนใส<า>่<า>ปากุ่นข้าวจ๋จาสายาสายาเนี่ยไม่เก่งเลยไม่เก่งเลยไม่สนใจนนามากกว่าไม่เคยสนใจอะไรเลยรุนข้าวจ๋าไม่สนใจดื้อจริงนะเด็กคนนี้ดื้อมากไปเลยนะไปเลยไม่รักแล้วไปดีกว่าว่าไปเที่ยวกันเถอะไปเที่ยวดีกว่าว่าไหนบอกอยู่ไหนใส่บอกไปเที่ยวใส่บอกไปเที่ยว หมกไปเนี่ยหมกอยู่ไหนหมกอยู่ไหนหมกอยู่ไหนวะใส่หมกไปเที่ยวดีป่าว้วิตามินซีป่ะกินวิตามินซีเปล่าหังอีงกินวิตามินซีป่าเป่ามาหมป่าหม่ำวิตามินซีแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวแกให้ เต้นไปกินไปได้หรอเลเลยคะวิตามินซีนะจ๊ะหลายเปล่า อย่างลูกฮะ ่หยุดตึ้งนันนะเรกำลังจะเต้นแลหละหลองลวงคาจ๋าแน่เอามาตัวตัวอมๆเดี๋ยวดุดนะ พ่อ้าะพ่อกินมากมัเขามังเนี่ยอ่าจาอาจาอ่าพ่ออยางนะนี่อาจานี่อ่าอ่าอ่ามังมังมังมามัมังนี่อ่า แต่ไม่ได้นั่นだよอันนั้นมีสลุกมันมีช็อกโกแลตมันดันออกมา2ฝ่า <music> <int milagre> <selves>. <Absolays> đoạt đoạt tên đi lên thải bay rồi Tên